สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง adisornfamily ในช่วงตอนบ่ายนะครับ หลังจากที่เราขึ้นมานะครับมา ให้กำลังใจพี่หนูนานะครับผมแล้วก็ซื้อโซ่มาให้เจ้าหนูน้อยตัวนี้นะครับ นี่ซื้อโซ่มาให้นะมาฝากพี่หนูนานะ จะได้แบบว่าน้องจะได้ ถูกจำกัดพื้นที่นะครับ จะได้ไม่ไปเล่นกับน้องหมาตัวใหญ่นะครับ ตอนนี้ในช่วงบ่ายนะครับ ก็ ช่างก็จะติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะครับ มีสองถังนะครับ ก็จะติดบริเวณหลังห้องครัวนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ร่มนะครับร่ม
ดูไปดูมานึกว่า อาวุธนิวเคลียร์
หรอ
นี่
อืม
นึกว่าถังอะไร
ตอนแรกก็งงอยู่ว่าถังอะไรนะครับนะก็เป็นเครื่องกรองน้ำนั่นเองนะครับ ถังใหญ่มากนะครับ ก็มาดูผลงานนายช่างกันนะครับ ตอนนี้ก็หาจุดวางก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย ต่อท่อนะครับ หาจุดที่จะตั้งนะครับ แล้วก็การ วางทิศทางท่อน้ำเข้าน้ำออกนะครับ
สวัสดีทั้ง100
เอานี่ออกไป แล้วฝั่ง
ว้าว นึกว่าถังนิวเคลียร์อะไรสักอย่างนะคะ เหมือนมากนะคะ
เอา
เก็บเลยไหมรถเลยไหม
เอาไป
ยังไม่เก็บใช่ไหม
ใส่รถเลยก็ได้ปะ
อืม คือมากเลยพี่เดียว
ฮะ ทิมไหม ต้องมาทิมแล้วทิมจะรถไป ซุ่มตัวใต้นะทิมรถ ครับอันนี้นะ ให้เขาคิดก่อนเป็นยังนี่มันอะไรไปเดินโค้งก่อนปะ
จะดี
เขาพอดีเครื่องมือวันนี้นะ
พี่เดียว
ไป เย้
พี่เดียวว่ามันเหมือนอะไรอะ
เป็นอะไร
เหมือนแบบถังนิวเคลียร์ปะ
นิวเคลียร์ ปั๊มออกซิเจน
เหมือนนะ
เหมือน มันจะมีแค่ท่อรถ นิ้วนึงออก
พี่แพงไหมพี่ตัวนี้พี่
อ่ะเก็บ
อันนี้เริ่มต้น
ล้มแตก
ใส่จังอันเนี่ย1 2 3 6
พี่ใช้เวลาติดตั้งนานไหมพี่แบบหลายวันไหม อันเนี้ยนะ
อันนี้บอกไม่หลายวันแต่มัน เขากำลังทำงานอยู่นะ
อ๋อ
กีดกัน
มัน
กีดกันนะก็เลยให้การกีด เข้าใจ
จ้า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 
ใจปะ อย่าขัดใจวัยรุ่นนะ
มันเคียงกัน
แล้วอ้วจะหลีกทางให้เธอ
มันเคียงกัน
เพราะว่าเธอมาแล้วเธอไม่ได้ทำอะไร
ย้ายมา
เลิก
เอาเลิกแล้ว
อ้วไม่พอใจทำอ้วก็เลิก
โอ้ นี่
เพราะว่าช่างเขาฉาบฝ้ายฉาบปูนอยู่ ก็เลยเลิก
ก็ลองเอามาตั้งไว้นะคะว่าจะเอาไว้จุดไหนนะคะ
เข้าใจปะ
แค่ลองก่อน เพราะว่า
ไม่งั้นท่าน
ช่างยังทำงานนะคะยังฉาบอยู่
สัมภาษณ์ตรงนี้
เดี๋ยวรอฉาบเสร็จก่อนนะคะ ค่อยทำนะคะ เพราะว่ามัน
แต่ตัวน้อยๆนะก็เอา
กีดกั้นกันนะคะ
ตัวในกลางรถ
ทำไปทีละส่วน
แล้วมันต้องให้ทาสีด้วย
นี่ฉาบ ดูงานฉาบนะคะ ด้านนอกนะคะ
มันจะไม่ขึ้นลาหรอ เกี่ยวขึ้นลาไหมหรือว่าไม่เป็นไร
ขึ้นลาไม่มีลาแถวนี้นะ
มีลาเนาะ
เห็นแต่วัว
อ๋อ
ต่อยเด้อปลาเด้อ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
จัดการเลยนก
เดี๋ยวเจอนุกกี้
ก็ไม่ขึ้นลาเพราะว่า
ไปนี่เลย ไป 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 ไปเดี๋ยวนี้เลย บอกหลายรอบแล้ว
เอานัวจิตีเอากำลังสีเล่นไหม
อย่าเด้ออย่าเด้อ
เก็บไป นี่แล้วก็
นี่ไปเลย
เดี๋ยว เนี่ยเดินโค้งนี้ไป เดินโค้งไว้
ไป
เราเดินจอ
ไปเลย ไป
ข้างในนี้มัน
บอกว่าอย่ามาใกล้ บ้านใครบ้านมัน ไป
ไอ้ดอนหน้าขวามือของนาไม
สรุปแล้วพรุ่งนี้พี่จะ ไปซื้อเกี๊ยวปล่อยเนาะ เดี๋ยวจะซื้อเกี๊ยวปล่อยให้
ขวา ไม่แน่ใจ
เก็บอะไรของเราเครื่องไม้เครื่องมือเราเอาไปไว้ใต้ตารางแล้ว
ว้าว
แล้วก็
เก็บเข้าที่เดิมก่อนนะคะ
เราคิดว่าถ้าเราทำไปเนี่ย เราก็เป็น อุปสรรคคนอื่นเขาก็เลยไม่ทำ นะ ต้องเข้าใจนะ ต้องเลี้ยงไก่2 ตัวนะ
ให้เขาทำเสร็จก่อน
ใช่
แล้วค่อยทำ
เพราะว่าเราจะเป็นตัวถ่วงความเจริญของเขา แต่อย่าลืมเลี้ยงไก่2 ตัวนะที่บ้านนะ
ทำไมอ่ะ
มันจะได้ มีไข่ให้กิน
มันจะได้ตีกัน
ครับ
ไม่เข้าใจอ่ะ เลี้ยงไก่สองตัวทำไมอ่ะ พี่เอ เลี้ยงไก่สองตัวทำไมอ่ะ
ไม่รู้
นะอธิบายหน่อยเลี้ยงไก่สองตัวทำไมอ่ะ
ลุงตู่บอกให้เลี้ยงไก่สองตัวครอบครัวละสองตัว รู้เรื่องปะ
ไม่รู้เรื่อง
เอ้าลุงตู่บอกให้เลี้ยงครัวเรือนละสองตัว มันจะได้มีไข่มีอะไรให้กิน
หรอ
ใช่
โอ้ไม่รู้แล้วเนี่ยรู้จักแต่โครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
อ่ะอันอย่างอื่นไม่รู้ <laughs>
ไม่ได้เป็นอย่างนะครับ ไล่หมา มีหมามันจะมากินอาหารของน้อง เขาได้กินแล้ว
น่ะมาอีกแล้วไปเลย
เขาจะหยามนะครับเขาจะได้ใจแล้วเขาก็จะมาแล้ว
ใช่
ถ้าเกิดมาแล้ว
เขาเคยเนี่ยหมาตัวนี้เขาเคย
เดี๋ยวเขาจะมาแย่ง
ได้มาเขาได้กินเขาก็จะมาแย่งน้องนะคะ
เดี๋ยวเขาจะมาแย่งน้องน้องก็จะเวลากินข้าวน้องก็จะโดนแย่งกิน
ใช่ เราต้องแยกอย่าให้เข้ามาใกล้กันหรือว่าอย่าให้มาดมน้องนะคะเนี่ย
กลัวเขาโรคมันติดน้อง
มา นุกไล่ประมาณ10 รอบแล้วสงสัยต้องแบบจริงจัง เขาไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แบบเพราะว่าเขาแบบติดคนด้วย
ค้อนเด้อว่าบ่ฟังนะ
อืม
ย่างไปย่างมาอยู่
โย่
ม็
เนาะ
อกไข่ช่างเดียว
หนูจะนอนใช่ไหม
น่วงเป็นรถกระบะเราเลยนะ
หนูจะนอนค่ะโอ้หลับปุ๋ยเลยอุ้ยเล่นตุ๊กตาด้วย
นกมันอ้อมมาแล้วนก
โย่ อย่าหาว่านุกกี้ใจดีนะโอ้ใจร้ายนะ นั่นเดินมาอีก แล้วก็เดินอ้อมไปอ้อมมา หนูอยู่ข้างหลังตรงนู้น
ดูพี่ๆเขาปู ฝ้าต่อนะครับ
ก็เปลี่ยนมาเป็นงานฝ้าก่อนนะคะค่อย
ฝีมือพื้น
วางระบบใหม่
อันนี้งานขึ้นพื้นนะครับ
ฝีมือพื้นพื้น
ใช่ ก็หากนุกพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยนะคะพี่ๆก็คุยเล่นคุยหัวกันนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับนุกกี้และพี่อดิศรนะคะช่อง adisornfamily ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ